คุณผู้ชมคะ One Day with CEO ในวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กับคุณเกตมณีเลิศกิจจานะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ เราก็พูดคุยถึงภาพกว้างของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางของไทยกันไปแล้วค่ะ ตอนนี้มาเจาะลึกกันบ้างนะคะ ในส่วนของแบรนด์ที่เธอทำขึ้นมาเพื่อคนไทย เรียกว่าแบรนด์ Divine ค่ะ เราขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนนะได้อ่านข้อมูลมาบางส่วนบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีชื่อบริษัท Advanced Cosmetics จำกัด ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตัวนี้ทำเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เออจริงๆแล้วบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทของคุณพ่อนะคะทำตั้งแต่แต่ยุคโน้นเลยก็ไม่มีใครทราบอีกนะว่าเออเครื่องสำอางเนี่ยเออเขามีการผลิตมาตั้งแต่โอ้โหสมัยเก่าแก่ขนาดนั้น
อืมค่ะ โอ้โหนานมากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อืม
ในในยุคนั้นมันก็ตามแฟชั่นอะนะ
ค่ะ
ในยุคนั้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นแป้งสี
อือฮึ
ที่เป็นทาแล้วสวยแบบสมัยก่อนนั้นมันจะไม่มีเรื่องของอพวกอะไรอะครีมรองพื้นไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นในยุคนั้นก็จะเป็นแพนเค้กน้ำแฮปปี้ซึ่งขณะนี้ก็ยังขายดีอยู่แล้วเราก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่ในมาเลเซีย
ค่ะ อือฮึ หมายถึงเป็นแป้งเหรอคะ
เป็นไม่ใช่เป็นแป้งเป็นขวดอะค่ะเป็นแป้งน้ำอะค่ะ
อือฮึ
เป็นแป้งน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีแป้งประมาณแค่นี้เป็นสีเนื้อเนื้อนะคะแล้วที่เราเอามาเขย่าเขย่าทีนี้เมื่อเด็กๆเราก็ไม่รู้แป้งตัวนี้เนี่ยมีทั้งไทเทเนียมไดออกไซด์มีทั้งซิงค์ออกไซด์ในยุคนั้นไม่มีกันแดด
ค่ะ อ๋อคิดออกค่ะ ค่ะ
ก็ทามาตั้งแต่เด็กมันใช้ฟรี
อืม
ก็ทามาตั้งแต่เด็กทามาเรื่อยๆเราก็ถึงไม่มีฝ้าไม่มีอะไรจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม จริงๆค่ะ
แล้วแล้วใครที่เดินมาเนี่ยนะเราเวลาไปออกงาน
ค่ะ
เดินมาเรารู้เลยเป็นแฟนของแพนเค้กน้ำแฮปปี้
แบบนั้นเลยเหรอคะ
เพราะหน้าเขาจะปิ๊งสวยมาเลย
อืมซึ่งตอนนี้ก็ยังขายอยู่ด้วย
ก็ยังขายอยู่
ส่งออกด้วยเหรอคะ
ส่งออกเยอะส่งออกเยอะกว่าขายในนี้
อือฮึ
เพราะว่าในนี้เนี่ยเราเราค่อนข้างจะไปตามเทรนด์เยอะๆๆๆนะคะแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูบางครั้งไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองดูเอาไปแย่ๆ
ค่ะ
คนที่เห็นปั๊บเนี่ยก็จะดีใจมากซื้อไปฝากแม่ฝากน้าฝากพี่ฝากอะไรกันเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาซื้อยกลังกันซื้อทีละโหล
คือพอบอกว่าเป็นตัวที่มีรองพื้นเหมือนคล้ายๆหน้าคล้ายรองพื้นนะหน้าตาคล้ายๆนะแล้วก็มีน้ำอยู่ด้านบนแล้วต้องเขย่า
เอสเต้ก็มีออกมานะคะเอสเต้คลินิกมีออกมาแต่เขาขายขวดหนึ่งแล้วเป็นพันสมัยก่อนนั้นขวดไอ้นี่นี่รู้สึกว่าจะห้าบาทแล้วมั้ง
ใช่ อือฮึ หือนะคะ
ห้าห้าบาทนี่แบบทาคุ้มมากทาเสร็จหมดนี่เติมน้ำเขย่าเขย่าต่อ
อือฮึ
ที่เขามีสโลแกนว่าทาทาเมียหอมผัวทาผัวหอมเมีย
อ๋อเหรอคะ
<laughs> สโลแกนยุคนั้นในยุคนั้นฮิตมาก
อันนั้นคือในยุคนั้นตอนนี้ ฮิตมาก นอกจากตัวนี้เห็นบอกว่ามีอีกเพราะว่าไม่ได้ทำแค่เรื่องของผิวหน้าเท่านั้น
อ่าก็มีอีกตัวหนึ่งที่ดังๆก็คือเพนิซิลลินปอมเบต
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งก็ดังมากนะคะแต่ตอนหลังนี่เนื่องจากว่าทางอย.เกรงว่าคนจะไปกินและจะจะตายเพราะมันชื่อเพนิซิลลินปอมเบตมันเป็นชื่อของยาก็เลยต้องถูกเปลี่ยนเป็นเพนาซิลิน
อืม ค่ะ อือฮึ
ปอมเบตนะคะ
เขาใช้สำหรับทำอะไรคะตรงนี้
ก็ ใส่ผมเห็นไหมคะเวลาเวลามีละครลูกทุ่งมีอะไรอะไรอย่างนั้นที่ก็จะใส่ผมให้
ที่ฉีดแข็งๆอยู่นานๆนี้เหรอคะ
มันไม่ฉีดแข็งๆมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นปอมเมดอะเป็นเป็นเหมือนลักษณะวัสลินอะนึกออกไหมคะอ่าแต่มีสีแดงๆนะคะแล้วก็เอามาใส่มือก็ทาแล้วก็หวีผมผมก็จะเงางามก็จะสวยซึ่งจริงๆในตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะพอพอโตขึ้นมาเราก็มาดูเอ๊ะทำไมเขาใส่กันนะผมมันก็เป็นลักษณะเงาๆแต่แต่พอมารู้ตอนหลังว่าอ๋อตราบใดนะที่ผมเรามีน้ำมันมีความมันมีความเงาเนี่ย
อือฮึ อะฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมงอกมาช้า
อ๋อ เพราะว่าเขาสร้างความชุ่มชื่น
<laughs> มารู้ตอนหลัง ใช้ก็คือมันมีน้ำมัน
ค่ะ
มีมอยเจอร์อยู่บนเส้นผม
อืม
มีเคลือบเอาไว้อยู่ มันก็เลยทำให้มลภาวะหรือว่าอะไรเนี่ยที่จะมากระทบเนี่ยจะแสงแดดจะอะไรเนี่ยมันช่วยลดลงไปแล้วก็มารู้ว่าอ๋อยุคนั้นเขาก็ใช้วิธีนี้นี่นะ
ค่ะ อาเพราะว่าผมหงอกนี่ก็ไม่นอกจากพันธุกรรมเองก็เกิดจากมลภาวะ
ใช่
รอบๆข้างด้วยทำให้ผมเราหงอกเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ความที่แห้งผมแห้งค่ะ
นะคะ อันนี้คือบริษัทแรกคุณผู้ชมที่ก่อตั้งขึ้นมาสมัยคุณพ่อแต่สมัยคุณลูกเองเนี่ยก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ก็ตอนหลังพอเรียนจบมาก็ร้อนวิชา
ค่ะ
นะคะก็ตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ดนะก็เริ่มเริ่มที่จะทำกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกคือทำด้วยใจชอบอะนะคะทีนี้เราก็มาดูในสิ่งที่เอ่อที่คุณพ่อทำมานะคะตอนหลังก็มีพัฒนาอะไรออกมาอีกเยอะแยะมีซิทเอาเวมีอะไรเยอะแยะออกมานะคะแล้วก็มามองดูว่าเอ๊ะทำไมคนเดี๋ยวนี้นะสมัยก่อนนั้นนะมีแต่วัยรุ่นกับเด็กๆที่ก็เป็นสิวแล้วก็ไปหาหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เอ๊ะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ แก่แล้วยังมีสิว
อา
<laughs> ก็มามองดูว่าเออมันน่าจะมีอะไรเนาะสักอย่างหนึ่งนะคะก็คิดคิดคิดอยู่ประกอบกับว่าเออเรามีทำสินค้าเนี่ยซึ่งเป็นพวกลักษณะอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เป็นเป็นลักษณะอย่าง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 ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นเป็นครีมหลังจากว่าทรีทเมนต์นะคะแล้วคนที่หน้าแพ้ง่ายหน้าแห้งนะคะคือลักษณะของในในตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็นสีขาว
อือฮึ ค่ะ อะฮะ อะฮะ
นะคะมันจะมีส่วนผสมซอยย่าไวยำนะคะแล้วก็อินคา
อือฮึ
อินคา
อันนี้คือ
นี่คือนี่คือตัวนี้
ผสมกันอยู่ในตัวนี้
ผสมอยู่ในตัวนี้อินคานี่คือมะเฟืองผ่าลูกของคนเผ่าอินคาเคยได้ยินเผ่านี้ใช่ไหมคะเผ่าอินคาเปรูซึ่งมันจะมีผลไม้ตัวนี้ค่ะที่จะมีเอ่อ
ค่ะ อะฮะๆ ค่ะ
essential
อืม
พวกพวกโปรตีนอะสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีตัวโอเมก้าสามหกเก้า
อา ค่ะ
ถึงสี่สิบแปด สามสิบเจ็ดแล้วแปด สามหกเก้านะคะตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่มีโอเมก้าสูง
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หน้าที่ผ่านการขัดผิวพวกที่แพ้สารพัดแพ้ที่อ
อืม
่อนแอเนื่องจากไขผิวบางนะคะตัวนี้จะไปซ่อมทั้ง
ค่ะ
จะไปปรับในเรื่องของ ไฟโบบลาสคือคอลลาเจนอิลาสตินนะคะทำให้มันกลับเข้ามาแข็งแรงคือให้
อือฮึ
moisture เยอะๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้นั่นอยากทราบว่าเวลาจะสร้างผลิตภัณฑ์สักตัวนึงขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีการ research การวิจัยอะไรก่อน
แน่นอนเลยค่ะคือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ว่าผิวของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม
นะคะแล้วผิวต้องการอะไร
ค่ะ
ค่ะก็เลยก็เลยเป็นที่มาของของของกลุ่มนี้
อือฮึ
นะคะ
ขออนุญาตถามถึงตัวแบรนด์นิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Divine ด้วยคะ
จริงๆแล้วเนี่ยชื่อมันหรูกว่านั้นเนี่ยความหมายอะแปลว่าเลิศลอยมาจากสวรรค์ชื่อว่า Divine แต่
ค่ะ อ่าฮะ Divine
หาณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะทำจดเอาไว้เฉยๆ
ค่ะ จดชื่อเอาไว้
จดชื่อเอาไว้เพราะว่าบัวได้ทำให้คนอื่นเขา
ค่ะ อือฮึ
พอมาถึงตอนที่ได้รับนโยบายมาว่าจะมี Thailand Marketplace อย่างอย่างตัวนี้
ค่ะ อือฮึ
คือทำส่วนใหญ่แล้วขายต่างประเทศนะคะประเทศไทยไม่ค่อยได้ขายนะคะไม่ค่อยได้ขายแต่มีแต่ว่าไปออกบูธร่วมกับกรมอย่างบางครั้งอย่างอย่างเนี้ยวันที่สองถึงเก้านี้ก็จะมีไปออกที่ตรงรัชดานะคะศูนย์แสดงสินค้าตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ครั้งนี้บูธเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะคะถ้าใครสนใจแล้วก็ไปให้เขาอธิบายได้นะคะ
ค่ะ ไว้ที่บูธได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยไปไปไปขอใหม่พอไปขอใหม่เขาบอกไม่ได้ละ
อือฮึ
ความหมายมันเวอร์ไปเพราะว่าเลิศลอยมาจากสวรรค์มีอะไรในโลกนี้ที่จะเป็นขนาดนั้น
อะฮะ
ก็จดไม่ได้ก็เลยกลายเป็นจดเป็นดีวิเน่ออกมา
Divine ก็คือจะมีตัวสังเกตเลยคุณผู้ชมจะมีตัวแบบว่า
ค่ะ ล้างหน้าค่ะ
อันนี้นะคะ ก็คือให้อ่านเป็นตัว I แต่บางคนชอบบางคนก็จะไปอ่าน
ค่ะดีวิเน่ เขาก็อ่านดีวาย
Divine อยู่ดี แต่เวลาจดจะจด
ใช่ค่ะ
Divine
ดีวิเน่เพราะดีวายเขาไม่ให้จดแล้ว
อ่าฮะ เขาบอกว่าแต่ละแบรนด์ของเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็จะมี positioning ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันของแบรนด์เราเนี่ยเราวางไว้ยังไงคะ
ถูกต้องค่ะ แบรนด์ของเราที่ออกมาเนี่ยจากปัญหาที่หลายๆคนมีเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับผม
อือฮึ ค่ะ
นะคะเราก็เลยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเราก็เลยมาคิดชุดนี้ขึ้นมาชุดนี้ถ้าหากเขาเรียกกันมันจะมาฮิตมากเลยในขณะนี้คือเป็นลักษณะของ dermo cosmetic
อือฮึ
เป็น dermo cosmetic คือ
มันคือ
cosmetic ที่เข้าถึงปัญหาของของผิวของอะไรพวกอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ
ก็คือแก้ไขเป็นเฉพาะเรื่องไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
เฉพาะเรื่องค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ารักษาคือคือตอนช่วงที่ใช้มันก็ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ของเครื่องสำอางทำได้แค่นั้นไม่มีอะไรที่ถาวรนะคะ
อืม อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเป็นความรู้ใหม่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ครีมหน้าขาวครีมฝ้าครีมอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะคะถ้าเราใช้ต้องใช้สม่ำเสมอแต่ถ้าเราหยุดใช้ปั๊บตามทฤษฎีคุณต้องนับหนึ่งใหม่
อือฮึ หยุดใช้ปุ๊บ
คุณสมมุติว่า
ย้อนกลับไปเริ่มใหม่เหรอคะ
สมมุติว่าคุณคุณใช้ใช้ใช้อยู่คุณหยุดใช้วันสองวัน ก็ต้องมานับหนึ่งใหม่เพราะว่า process การทำงานของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆทำเพราะว่าในเครื่องสำอางแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานแค่บนผิวข้างบนอย่างเดียว
อะฮะ ค่ะ
มันต้องซึมลงไปนิดหนึ่ง
อะฮะ
แต่ซึมลึกไปก็แพ้นะคะนิดหนึ่ง ในในชั้นที่พวกคอลลาเจนพวกไฟโบบลาสพวกอะไรอยู่
อา
นะคะ
แล้วอย่างบางตัวที่บอกว่าอะไรนะคะ เห็นผลใน เจ็ด วันแบบนี้ล่ะคะ
เห็นผลในเจ็ดวันเนี่ยถ้าเป็นความชุ่มชื้นเนี่ยมันไม่ใช่เห็นเห็นผลในเจ็ดวันนะคะมันสามารถเห็นได้ในเดี๋ยวนั้นก็คือทาแล้วขาวขึ้นทันทีอย่างเช่นอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น
อืม อืม ตัวนี้
ตัวนี้เป็นต้นนะคะคือคือตัวนี้เป็น
อา
body nutrition คืออาหารผิวนะคะ
อา
คือตอนที่เราไปซาอุดีอาระเบีย
ค่ะ
นะคะก็มีคนที่ผิวแห้งสนิทเลยมาแล้วเขาดำมาก
เขาตากแดดตลอดเลย
พอ <laughs> คือเกิดมาก็ดำแล้วพวกนี้
อะฮะ
นะคะแล้วก็พอทาลงไปปั๊บเนี่ยข้างหนึ่งของเขาเนี่ยขาวขึ้นมาเลยทันทีอันนี้ก็เกิดจากความชุ่มชื้นเหมือนกับเราเอาน้ำไปเอามือจุ่มน้ำในกะละมังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างที่จุ่มน้ำมีน้ำเยอะๆก็ขาวขึ้น นะคะ
อือฮึ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงให้ชั้นไขผิวเนี่ยมันดีขึ้นมีความชุ่มชื้นอยู่เก็บความชุ่มชื้นได้ผิวจะนุ่มได้ทันที
ค่ะ ค พูดคำว่าชั้นไขผิวมา
ค่ะ
ต้องให้เห็นภาพหน่อยคุณผู้ชม คนเราทุกคนเนี่ยมีชั้นไขผิวนะ
ซาลามายอะค่ะ
Ceramide ตัวนี้เราสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าไหมคะว่าเรามีชั้นไขผิว
ค่ะ เรามองไม่เห็นนะคะสังเกตง่ายๆก็คือคนที่ ขยันล้างมือ
อะฮะค่ะ
ล้างมือครั้งหนึ่งซาลามายไขผิวหายไปทีหายไปทีหายไปทีวันหนึ่งถ้าคุณล้างสิบทียี่สิบทีคุณจะดูว่ารู้สึกมือคุณแห้งๆตึงๆอ่าอันนั้นคือหายไปแล้ว
อ้อ อ้าว อย่างนี้พอวันรุ่งขึ้นเรานอน หนึ่ง คืนตื่นขึ้นมาชั้นไขผิวเรากลับมาเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่าตามการล้างออกไปเลย
คือคือเราเราล้างออกไปบ่อยมันก็หายไปบ่อยหายไปบ่อยแต่ถ้าหากว่ามันจะสร้างได้ในช่วงระยะต้นๆนะคะหลับไปตื่นมามันดีขึ้นในระยะต้นๆคือหมายความว่าในวันนั้นเราล้างมือให้น้อยลงหรืออะไรอย่างนั้นนะคะมันจะดีขึ้นถ้าในช่วงที่มันแข็งแรงอยู่แต่สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็สร้างช่วยตัวเองไม่ไหวละเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีตัวช่วยแต่ตัวช่วยเหล่านี้เนี่ยคุณคุณก็ใช้ไปปั๊บคุณจะรู้ทันทีว่านุ่มขึ้นทันที
อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เนื่องจากว่ามันมีการกักเก็บความชุ่มชื้นอยู่ในนั้นค่ะ
อะฮะ เห็นบอกว่า บอกว่าไปที่คนซาอุดิอาระเบียเนี่ย เทียบดูรู้เลยว่าขาวขึ้นข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งดำกว่า
ทันทีเลยค่ะ
ในขออนุญาตถามอีกนิดได้ไหมคะ
ค่ะ
เวลาไปห้างเนี่ยชอบมีคนเรียกว่าเดี๋ยวน้องมาลองดูได้ไหม มาลองขัดตรงนี้ดูเนี่ยขัดออกไปแล้วก็ขาวขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
การทำงานเหมือนกันไหมคะ
เอ่อการขัดผิวนะคะกับการพอกหน้า
ค่ะ
คือการที่ทำให้ ผิวเปลี่ยนสภาพ ในฉับพลัน
อ่าฮะ
นะคะ แต่ว่าการขัดผิวเนี่ยถ้าขัดบ่อยๆคือ pattern ของผิวเนี่ยมันจะมีเป็นตารางตารางตารางสี่เหลี่ยมเรียงเป็นแถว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 
ค่ะ
นะคะคิดง่ายๆ ถ้าเราขูดบ่อยๆบ่อยๆกางเกงยีนก็ได้ขูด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 นานๆเข้าเนี่ยมันก็จะบางลงบางลงไขผิวหายไปความอ่อนแอของผิวแล้วนั่นแหละค่ะคือที่มาที่บอกว่าเออผิวฉัน
อ่า
sensitive แพ้ผิวฉันแพ้ง่ายเพราะเราไปทำเอง
อ่าฮะ ขัดผิวที่เราคิดกันว่าสาวๆบอกว่าต้องไปขัดผิวสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเดือนละสองครั้งอะไรก็ตามเถอะการขัดผิว ไม่ดีเลยเหรอคะ
คือการขัดผิวเนี่ยถ้าในระยะต้นๆเนี่ยขัดไปมันโอเคแต่การขัดแล้วคุณคืนไปไหม คุณเอาเอาอะไรใส่คืนให้ผิวเขาไหม
ก็คือต้องเติมอาหารผิวกลับเข้าไป
คุณต้องเติมกลับเข้าไปให้เพียงพอแต่ระหว่างคุณขัดกับคุณเติมเนี่ย
อืม
คิดว่าคุณจะขัดออกไปเร็วกว่านะ <laughs> คือ
น่าจะไม่สมดุลกัน
คือมัน ไม่สมดุลกันอะ speed มันไม่ได้อะ
อือฮึ
มันไม่ได้
อ่ะคุณผู้ชมนี่คุยกันมาแค่คร่าวๆเรื่องของดีวีเน่แต่ว่าเราก็เริ่มถลำลึกมาเรื่องของความสวยความงามเป็นจุดๆกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าพอดีมีเราได้ลง Facebook ไปบอกคุณผู้ชมไว้ว่าถ้ามีคำถามอะไรให้ส่งเข้ามา
ค่ะ
มีคำถามส่งเข้ามาโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นคำถามที่พิธีกรก็อยากรู้ด้วย
อ๋อค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องขอรบกวนนะคะ
ค่ะค่ะ
พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ